ดีตอนแลงครับพี่น้องครับ 6 โมงกว่าครับ ตอนนี้บรรยากาศอยู่โดมครับ บรรยากาศอยู่โดมครับ ช่วงหัวค่ำพี่น้อง ทางลานแสดงเมื่อคืนเวทียังบ่ทันได้รื้อเด้อพี่น้อง ว่าสิย่างไปถ่ายก็คือจั่งเป็นฮูบสีไกลๆ เติบ ก็บ่ไกลปานใดดอกว่า ประมาณ 500-600 เมตรนี่ล่ะ ย่างไป บรรยากาศช่วงคาวแลงครับ ซุมนุมกันอยู่นี่แหละครับ บ่ทันไปไส เขาเจ้ามีเมนูอาหารบ่ยามแลงอยู่นี่ ฮะ แม่แมว เพิ่นเฮ็ดแนวกินบ่มื้อนี้
เฮ็ดจ้า แกงเส้นใส่ปลากระป๋องค่ะ
อ๋อ แกงเส้นใส่ปลากระป๋อง
แม่น
มันมีถ้วยโฟมไปใส่
มาแกงหมูอยู่
คณะใดเนี่ย โอ้ คณะนี้เมียบ้านติคณะนี้ ซุมนุมกันอยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง
เฮ้ย ไม่ใช่เต็มแล้วบ่มา ก็ไปนอนวัด
นอนวัดไส
นี่เต็มแล้วไปนอนวัดป่า
แล้วฤดูกาลหน้าแล้วบ่สิไป บ่ไปนำ ว่าสิไปบวชว่าซั่น วัดป่า
บู๊ดอกนี่นะ
เฮ็ดกิน
โอ้โห
โอ้ เราคือบ่ชวนพยาบาลไปนำแม่บ้าน
บ่ค่อยบ่ได้ชวนยากดอก
ชวนด่วนเพียงน่ะ
เขาเจ้าอันกินเลี้ยงมื้อใดก็ มีข้อมูลบ่ วันที่ 1 มื้อนี้ โอ้ มื้ออื่น 30 แสดงว่ามื้อฮือ
มีหมอลำซิ่งเลยใช้เวทีเรา
หมอลำซิ่งที่ไหน
นี่แหละงานกินเลี้ยงเรา
มีหมอลำซิ่งเหรอ
แม่นอยู่ติ เขาเจ้าสิเอาอยู่บ่ เอาก็สิเป็นทุมไทเฮาสินี่ตั๊ว
ตัวตลก เอาพยาบาลไปอันเป่าแคนกับตีกลอง
เอา ไปตัวตลกไปเป่าแคนพะนะ มาห่างกันคักเด้อ
ไปเป่าแคน พยาบาลเป่าแคน
ไปใส่หน่วยมันไปใส่คือเหลือแต่เปียก เฒ่าผีปอบ
บ่ล่ะ
โอ้ย ไปใส่นี่ พายเสียไปหยังนี่
รถบ่อยู่
รถไปใส่ รถเจ้าไปใส่
รถค่อยก็
ว่าสิย่างไปเบิ่งแกงวุ้นเส้น
ไปเฮ็ดนำให้เจ้ามื้อใดบัดนี้ มื้อสาวงาม
โอ้
มีหยังเฮ็ดหรอครับ ยามมื้อแลง ถ้าวันที่ 1 ปีกายไผยิ้มเจ้าได้รางวัลนำเขาบ่
บ่
บ่ได้หยังแนวเลย
ได้แล้ว ได้แต่บ่เคยได้
ปีนี้ข้อยสิได้เด้
โอ้ย นี่เด้
เจ้าได้หยังปีกาย
ข้อยได้เงิน อันพ่อนนท์ 1,000
โอ้ ใครอยู่
กินได้เงินปันปัน 200
พูดแล้ว ได้ทั้งผัวทั้งเมีย ปีนี้ข้อยสิเอาสร้อยดอก หามีหวะ
มีอยู่ได้ล่ะ
มีอยู่เด้เนาะ ปีกายก็มีอยู่เด้เนาะ สลึงหนึ่งเนาะ แม่นสลึงหนึ่งบ่ก็ปีกายนี่
แม่น
มื้อกินเลี้ยงครับ ทางฝ่ายผู้บริหารกับศิลปิน ผู้เพิ่นมีพออยู่พอกินพุ้นละ เพิ่นก็มีน้ำใจมาแบ่งปัน แบ่งปันนี่คือ ลงทะเบียนปุ๊บก็ชิงโชคเอาครับ จับฉลากเอา แล้วแต่ผู้ใดสิโชคดีพี่น้อง โชคดีก็ได้ครับ ผู้ข้าปีกายบ่โชคนำหมู่ดอก บ่ได้หยังจักแนวเลย รางวัลบ่แม่นน้อยๆเด้ แต่ว่าหากบ่ได้ ต้องรอลุ้นวันที่ 1 ครับ หาโชคดี ตอนนี้ทางบอสก็อยู่นี่ เสี่ยนนท์ก็อยู่นี่ นี่ครับ รถจอดเรียงแถวไซไลอยู่นี่ครับ
ไม่พอใจบอกมาหาผม ถ้ามันไม่จบอะ ถ้ามันไม่จบ
บรรยากาศช่วงแลงครับ มีงานใหญ่อีกกะวันที่ 4 ครับพี่น้อง พี่น้องผู้ใดสะดวก มากินมาทานมาอนุโมทนาสาธุบุญนำกันนะครับ บุญแจกข้าว ฉลองอัฐิคุณพ่อสงกรานต์ นามวงศาครับ ผู้ก่อตั้งวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮา ช่วงบ่ายแห่นาคครับ รถแห่ 20 คัน เพราะนั้นได้ยินบอสว่ามีหนังนำบ่ครับ คืนวันที่ เพิ่นสิใส่มื้อเดียวกันบ่ดอกครับ ได้ยินเพิ่นเว้า ผมก็บ่มั่นใจนะครับ ว่ามีหนังนำ เจ้าภาพหนัง แต่หมอลำมีอยู่แล้วครับ เวทีใหญ่เวทีกลาง ตั้งอยู่หม่องเก่าครับ อยู่หม่องลานแสดงปิดฤดูกาลเมื่อคืนนี่แหละ สนามกีฬา สนามกีฬากลางบ้านแพง แล้วก็ศิลปินสมทบหลายครับ หลักๆก็คือศิลปินวงใหญ่เฮา สาวน้อยเพชรบ้านแพง สาวน้อยลำเพลินโชว์ แล้วก็คณะเพชรลำเพลินครับ ศิลปินเครือญาติของผู้ใหญ่บ้านสายจวด สาวน้อย เอ้ย คณะเพชรลำเพลิน ได้ยินข่าวว่าปิดวงมื้อนี้คือมื้ออื่นนี่บ่พี่น้อง เห็นลูกไอ้ชายของ เห็นโลโก้ไลฟ์อยู่ แต่ว่าบ่ได้เบิ่งแหม แค่เลื่อนผ่านซื่อๆ บ่ฮู้ว่าไลฟ์ปิดมื้อนี้หรือว่าไลฟ์ทักทายพี่น้องอิหยังก็บ่ฮู้ครับ บ่ได้เบิ่ง น้องโลโก้ ปีกายก็อยู่นำกันนี่แหละครับ ขี่รถนำกันกับผู้ข้านี่แหละ ปีนี้ไปอยู่เพชรลำเพลินครับ บรรยากาศอากาศ ช่วงหัวค่ำครับ ว่างหั้นลมวือๆ ว่าฝนสิมา ขี้ฟ้าก็มานี่ บัดนี้แปนอีกครับ แต่ปิดมื้อนี้ก็บ่มีฝนหรอกครับ มื้อนี้ฟ้าแปนแบบมื้อคืนเลย ฟ้าแปน ฟ้าแปน อากาศดี โล่งสบาย ช่วงหัวค่ำ สินอนอีหลากลีเลียอยู่นี่แหละ บ่มีหม่องไปครับ
น้อยขึ้นหลัง
สายไฟข่อยบ่ถึงไหม
อย่ารถปั่นไฟไปพุ่นเด้อ เจ้ามาเสียบแทนนี่ อาจจะถึงอยู่ แต่จะหยับมานี่
อันหยับมากก็ถึงแล้ว นี่หาสายมาพ่วง นี่สิหาสายมาพ่วงเอาซั่นนี่ว่า ฮอดรถคันนี้อยู่นี่ ดึงมาลองเบิ่งแล้ว พี่น้องครับ เอา บ่มีหยังให้เบิ่งเลยครับ มีแต่รถกับนี่แหละครับ ย่างอยู่นี่แหละครับ บ่มีหยังเลย
โอ้ มันมีสายเพชรอยู่
บ่ได้ออกไป เห็นแอดมินเบนชวนออกไปถ่ายเวทีอยู่ มันอยู่หั่นก็มีแต่เวทีซื่อๆ ไปจักสิถ่ายหยัง พี่น้อง มีแต่เวทีซื่อ เดี๋ยวมื้ออื่นผู้ข้าไปถ่าย ไปอัปเดตให้เบิ่งครับ ทางเวที เพิ่นเก็บหยังลงเนี่ย แต่โดยรวมแล้วเขาเจ้าเอาพวกเครื่องประดับไฟต่างๆ ลงหมดครับ เหลือแต่ตัวเวทีตั้งอยู่หั่นซื่อๆ ครับ ขยะก็เก็บเรียบร้อยแล้ว ผ่านไปวางช่วงบ่ายนะครับ นี่ครับ บรรยากาศดีดีพี่น้อง อากาศดี ขอบคุณพี่น้องหลายครับผม ล่าสุดที่โดมสาวน้อยครับ ยังไม่มีอะไรคืบหน้า พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดี บ๊ายบาย ปูนๆ